เบลจ๋าวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงาน
Miss Universe
ค่ะ ค่ะ
Miss Universe ภูเก็ต
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสจากพ่อกบพ่อคิม แล้วก็พี่ๆครอบครัวภูเก็ตเหมือนเดิมเลยนะคะ มาร่วมงานในวัน Final Miss Universe ภูเก็ต 2025 ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างกับ Miss Universe ภูเก็ต
ได้แล้ว
เพราะว่าก็เคยได้ประกวดด้วยกันที่แกรนด์แล้ว
โดยปกติน้องเดลเป็นคนที่เขาเรียกว่า body เนาะรูปร่างภายนอกของน้องนะคะรวมถึงหน้าตาของน้องเนี่ยคือสวยมากๆอยู่แล้วนะคะ beauty queen จ๋ามากๆเลย แค่เดินออกมาเนี่ยก็เห็นถึงความออร่า แล้วก็น่าจะถูกใจพี่ๆกระเทยหลายๆคนเลยจริงๆนะคะ นี่คือ taste เลย
เออ
หลายๆคนก็มองว่านี่อาจจะเป็น taste ภูเก็ตด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะคะ
เออ
ที่น่าจะมีความออกลูกครึ่งหน่อย แล้วก็ผิวสีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบลจะบอกว่าโดยแก่นแท้จริง
อ่ะ เออ
ๆ แล้วของ ตัวครอบครัวภูเก็ตอะที่เขามองหาจริงๆเลยคือ ความดีแล้วก็ความกล้าการเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งน้องเดลเนี่ยเบลคิดว่าในหลาย ๆ อย่างที่ทีมเลือกมาจะเป็นเพราะว่าเห็นผลงานของน้องตอนเก็บตัว
อืม
มากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยพฤติกรรมหรือว่าการส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ๋อเพราะเห็นพี่กบพี่ทิมเขาก็เหมือนแบบว่าอาจจะมีโอกาสที่แบบให้กชเบลไปช่วยน้องในเรื่องในการขายอะไรอย่างเงี้ย
เทรนในเรื่องการขายของอะไรอย่างนี้
อ๋อยินดีเลยค่ะยินดีก็ยินดีค่ะ
เออ แล้ว
ตัวน้องเดลเองจริงๆน้องยังเด็ก
อืม
ค่ะ แต่เบลว่าน้องเขามีของครบอยู่แล้ว
อืม
อาจจะขาดในเรื่องของแค่ประสบการณ์ค่ะแล้วก็การสร้างตัวตนแค่นั้นเอง
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าน้องเอาจิตวิญญาณของน้องหรือว่า core body ตัวตนเอกลักษณ์ของตัวเองเสน่ห์ดึงออกมาให้คนได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นมากยิ่งขึ้น จะทำให้คนได้เข้ามาหลงรักในตัวน้องมากยิ่งขึ้นแล้วเบลก็เชื่อว่าอาจจะทำให้น้องมี engage หรือว่าคนรู้จักมากยิ่งขึ้นแน่นอน ก็อาจจะทำให้ภูเก็ตในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่น่ากลัวแล้วก็แข็งแรงค่ะ
เอ ออ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของเราบ้างอัปเดตหน่อยการเรียนภาษาไปถึงไหนแล้ว
ก็ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเริ่มต้นจากแบบศูนย์จริงๆนะคะ practicing in English from start แบบ zero เลย ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ก็ I will try my best แน่นอน
คือส่วนตัวเราคิดว่าเราทันอยู่ใช่ไหมการเรียนตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่า จะได้ถึงขนาดที่ว่าเรียก native เลยหรือเปล่า แต่ว่าเบลไม่อยากแบบเอาระหว่างทางในระยะเวลาที่เหลือเราอะมาเป็นความกดดัน คือทำในทุกๆวันให้รู้สึกว่าแค่วันนี้เราจากศูนย์แล้วพรุ่งนี้เราไปหนึ่งเราไปสองเราไปสามแค่นี้เบลก็รู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองได้แล้ว จากตอนแรกที่เราแบบไม่กล้าที่จะ speak ด้วยซ้ำว่าแบบ hello my name is Saranrat Wekpipat
อืม
อ่า
and I'm graduate at ศรีปทุม University อะไรอย่างเงี้ย my faculty of
เออ
อะไรอย่างเงี้ย communication arts คือเราแค่จะ speak เรายังไม่กล้าเลย แต่แค่นะวันนี้เรามีความกล้ามากพอแล้วที่เราจะกล้าพูดณวันนั้นเบลมองไว้ว่าแค่เรามีความมั่นใจ
อ่า
เราใช้ภาษาหลักของเราในการสื่อสาร รวมถึงตอบคำถามให้ตรงคำถาม
อืม
นะคะ เราอาจจะมี สมมติว่าตอนตอบคำถามแล้วเบลรู้สึกว่าเบลนึกภาษาอังกฤษออก
อืม
เบลก็จะใช้ในสิ่งที่เบลเรียนมานะคะ พูดให้ ทุกๆคนได้รับฟังแล้วก็ อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษค่ะในเรื่องของการตอบคำถามที่หลายๆคนอาจจะยังเป็นห่วงเบลอยู่ ก็จะ
เบลขอ
ตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่มากๆเลยค่ะ
เบลเห็นดราม่าไหมเรื่องภาษาที่มีคนว่าเราแบบจบโททำไมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เออเหมือนเขาเอาปริญญาโทเรามาเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ทำ มาเป็นที่ตั้งอย่างนี้
แล้วทำไมถึงพูดได้แค่นี้เราอยากจะชี้แจงหรืออยากจะ
อยากชี้แจงยังไงไหม
ค่ะ บอกก่อนว่าไม่เห็นดราม่าจริง ๆแต่ก็ไม่ได้มองว่าเป็นดราม่ามองว่าเป็นคำชื่นชมละกัน
อืม อืม
ถ้ามองว่าเป็นคำชื่นชมก็จะเป็นคำชื่นชมนะคะ
เออ
ขอบคุณจริง ๆ ที่เป็นห่วงเข้าใจได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าการจบปริญญาโทเนี่ยเบลจบทางด้านนิเทศศาสตร์มานะคะ
อืม
ก็สายการแสดง
อืม
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของ skill การ สื่อสาร
เออ
ด้านการแสดง perform บุคลิกภาพต่างๆนะคะแต่ว่าในเรื่องของภาษาเนี่ยคือเราไม่ได้แบบเน้นแล้วก็นำมาใช้ในทุกๆวันเบลมีปรึกษาคนหลายคนมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆรุ่นพี่ในวงการนะคะ
เออ อืม อืม อืมอืม อืม
หรือเพื่อนๆของเบลเองเนี่ยบางคนก็ไปเรียนต่างประเทศมาเลยหรือว่าจบเอกอังกฤษมาด้วยซ้ำเรียนภาษามาโดยตรง
อืม อืม อืม
แต่ก็ในทุกๆวันนี้เนี่ยเขาแบบไม่ได้นำมาใช้ ก็มีลืมไปบ้าง
อืม อืม
ก็ไม่สามารถแบบว่าพูดได้native มากขนาดนั้น
อืม
เบลก็อยากจะ ฝากถึง หลาย ๆ คนละกันที่แบบว่าจบอังกฤษมา หรือว่าเรียนภาษาอังกฤษมาแต่ว่าพูดไม่ได้ แล้วอาจจะเจอหลาย ๆ ดราม่าหรือเจอคำดูถูกคำว่าอะไรเงี้ย ก็ เอาเบลเป็นอีกหนึ่งคนละกันที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็จับมือกันไปนะคะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ภาษาในการพูดจริงๆเบลว่าทุกคนสามารถฝึกฝนแล้วก็ทำได้แน่นอน ไม่มีใครแบบเกิดมาแล้วแบบเราพูดได้เลยอะเราอยู่ประเทศไทยเราก็พูดไทยมาโดยตลอด
อืม อืม
แน่นอนเราเรียนอังกฤษ มีบ้างค่ะ ตอนเรียนโทเราก็เรียนหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะ
อืม
คะปริญญาโทแต่ว่าคุณครูก็เป็นครูไทย
อืม
เราจำคำศัพท์ได้ เราพอที่จะรู้เกี่ยวกับ grammar บ้าง
อืม
อ่า
แต่พอเราจะสื่อสารคือบางทีสมองเราอะคิดไม่ทันจริงๆว่า
อืม
I believe in you and I believe in myself อะไรอย่างเงี้ย If I have a chance to go to Phuket I want to travel อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันอาจจะมีการแบบต้องเรียบเรียง
อ่า
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนสามารถทำได้ค่ะแค่ believe in myself ค่ะ
พอมันโดนอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ลดความแบบมั่นใจหรืออะไรของเราในการที่แบบจะทำให้เราไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
บั่นทอนไหม ในการเรียน
เบลเชื่อว่ามันไม่มีใคร perfect สมบูรณ์แบบ100% น่ะ
อืมอืม
นะคะ เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเขาไม่แตะเรื่องอื่นเลยอะยกเว้นเรื่องภาษา
อืม อ๋อ
กับเรื่องการตอบคำถาม
เออ
ดีค่ะดีมากๆเลยเพราะว่าเบลจะได้นำสองจุดเนี้ยมาปิดจุดตัวเอง
จะได้รู้ว่าเรา จุดไหนที่เราควรแบบเร่ง
ถูกต้อง
เราจะได้ป
เร่งด่วน
ใช่ค่ะใช่
ะถูกที่
เออ
ต้องขอบคุณนะ ต้องขอบคุณพี่ๆอวตารหรือว่าขอบคุณแม่ๆขอบคุณทุกคนจริงๆ เพราะว่าถ้าเบลไม่เห็น feedback ตรงเนี้ยจากพี่ๆเบลก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเราเองควรที่จะพัฒนาตัวเอง
อืม อืม
ให้ดีขึ้นในจุดไหนบ้าง เราอาจจะแบบ โอ้10อย่าง20อย่าง แต่ณวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราควรที่จะพัฒนา skill ตัวเองที่เรื่องของภาษา ในเรื่องของบุคลิกภาพให้นิ่งขึ้นนะคะมีสติมากขึ้น แล้วก็ตอบคำถามให้ตรงคำถามมากขึ้น ก็หวังว่าจะได้รับการเห็นการพัฒนาของตัวเบลที่ดีมากขึ้นในทุกๆวัน จากพี่ๆทุกๆคนค่ะ
เห็นอีกหนึ่งเรื่องบอนวัตบอกว่าเตรียมให้เราแก้จมูกอันนี้เรื่องจริง
ใช่ค่ะ
มีแผนช่วงไหนลูกได้แผนช่วงไหน
ไหมเออ
เรื่องจริงค่ะ
อ๋อยังไงมันอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ได้แผน
เบลอะปรึกษากับป๊าป๊าตั้งแต่ Road to แล้วค่ะเพราะว่ามีอะไรเราก็อยากให้ป๊าป๊าได้เห็นหน้าค่าตาเราก่อนว่าป๊าป๊าแบบนี้มันดีไหมแบบนี้ดีไหมหนูตั้งใจทำมาเพื่อมาประกวด
อืม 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 อืมอืมอืม เออ
นะคะ ป๊าป๊าก็บอกว่าตอนนั้นเหมือนเขายังกักๆอยู่
อืม
โอเคแล้ว ไม่ต้องรอ
ยังแนะนำอะไรเยอะไม่ได้
ใช่ค่ะ แต่พอนะวันนี้เราเป็นลูกสาวเขาแล้วเขาก็เลยมองว่าถ้าในบทบาทที่เราจะต้องไปเป็นนักแสดง
เออ อืม
พอลองไปเข้ามุมกล้องแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่มีความธรรมชาติหรือความละมุน
อืม
แต่ในส่วนตัวเบลเองอันเนี้ยเบลก็มองในเรื่องของความ ปลอดภัยแล้วก็ รูปหน้าของเบลค่ะเบลเป็นคนจมูกเล็กอยู่แล้ว
อืม
นะคะ พอด้วยความที่พอเราทำมาแท่งแรกนะคะ
อืม
เนื้อเราน้อยมาก
อืม
แล้วมันมีความแอบจะโด่งไปนิดนึงในเรื่องตรงนี้เนี่ย หลายๆคนก็ชอบทรงจมูกหนูนะมีค่ะมีหลายๆคนก็ไปทำตามเหมือนกันแต่พอมาอยู่บนหน้าเราแล้วปุ๊บอันนี้อาจจะไม่เหมาะป๊าป๊าก็เลยอยากจะให้ปรับให้มันละมุนมากยิ่งขึ้นแทนตอนนี้ก็เดือนมิถุนายนค่ะ
เออ อ่า อืม อืม
วันที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะบิน
ไทยไทยไทย
สุนทรภู่เลยเหรอ
ไปเกาหลีเลย
ไทยหรือเกาโอ้เกาหล
อันนีี้มันจะหายทันก่อนเราเข้ากองใหญ่ใช่ไหม
มอง
ทันค่ะแม่เพราะว่ามีเวลาประมาณ5 เดือน
โอ้
อย่างตอนที่หนูประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ
อืม อืม
อ่า
ตอนนั้นก็ 12 วันก็ออกงานแล้ว
อ๋อ
ดูทรงไว้หรือยังลูกแบบไหน
เรียบร้อยแล้วค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยแค่อยากให้ละมุนมากขึ้น
อยากได้ทรงใคร
อ่า
ละมุนมากขึ้น ทรงที่อยากได้เลยนะคะ มาดามชุตตี้ค่ะ
เอ้ย จริงจริงจริงการไปเกาหลีครั้งนี้แผนมันแค่ up จมูกหรือมีแผนทำอย่างอื่นด้วย
ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วได้ข่าวว่าจะโมทั้งหน้าใช่ไหมคะ
กันป่ะ
แม่ข่าวไวมากอ่ะ
เออ
แม่แอบมาในไลฟ์หนูปะเนี่ย
จะทำอะไรบ้างที่แผนที่จะบินไป
ค่ะ
เรา
ก็ให้
เรา
ทางสปอนนะคะ ทางโรงพยาบาลเขาช่วยวิเคราะห์รูปหน้าหนูนะคะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า จริงๆหน้ากชเบลเนี่ย โอเคแล้วแต่ว่าอาจ
หน้าสวยอยู่แล้ว
อ่า
จะเพิ่มในเรื่องของ
เราพูดได้เลย
เพิ่ม
ความละมุนมาก
อ่
เติม
ขึ้นนะคะ
า
ก็คืออาจจะเป็น
นู่นนี่นั่น
เรียกเขาเรียกว่าอะไรนะไขมัน
อ่
เติมให้
นิดนึง
า
มันหวาน
ให้หน้ามันดูแบบเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราบีบคุณบอกไปว่าเราอยากให้หน้ามันดูละมุนมากยิ่งขึ้น
อ่า อ่า
คือเราเข้า FaceApp แล้วเราใช้สามยังมันยังไม่ยังเลยอะค่ะ ก็เลยอยาก จะเป็นการพึ่งมีดคุณหมอดีกว่าอันนี้
อ่า อ่า
น่าจะทีเดียวแล้วยังเลยนะคะคือไม่อยากแบบเข้าแอปเยอะ
อ่า อ่า
แล้วก็ makeup เยอะอะไรเงี้ยอยากหน้าสดแล้วมันสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเหมือนว่า
ค่ะก็นี้เดี๋ยวรบกวนแม่ๆทุกๆคนนะคะพี่ๆสื่อใส่ฟิลเตอร์ให้ลูกด้วยนิดนึงนะคะ
เออ
แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวกลับมาจากเกาหลี มาลุมหนูเยอะๆได้เลยนะคะ
อ่าเราต่อไปเรียกฉันว่าสลันลัดคิม
ได้เลยค่ะ
เราพร้อมเป็นนางงามหน้าใหม่แล้ว
กดชเบลคิมจงฮอนอะไรก็ว่าไปได้เลยอันย
เป็นนางงามหน้าใหม่ใช่ไหม
พร้อมเป็นนางงามหน้าใหม่แล้ว
องอาเซโย พร้อมแล้ว แล้วก็เชื่อค่ะว่าต้องออกมาดี แล้วก็ละมุนมากยิ่งขึ้นแน่นอนก็เดี๋ยวให้คุณหมอเขา
จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนมาดามชูตี้ไหมลูก
หนูตกใจอยู่นะ
เออ
ตกใจที่มาดามเนี่ยเขาสวยวันสวย
ได้ปรึกษามาดามไหม
เอ
คืน
เออ
อ
แล้วสวยไม่พอเสริมโงเ่เฮงให้เขาแบบมีคนรักคนเมตตาเขามากขึ้น
เออ
เออ
เรื่องพวกนี้เราเบลก็เชื่อนะ
เราดูเลี้ยงดูมาดามดีนะช่วงนี้เขาดูแบบ เออ
ยังไงคะเขาดูยังไงคะช่วงนี้
เราได้
ดูมีน้ำมีนวลขึ้นอย่างเงี้ย
เขาดูเขา กินเก่งเขาหลอกเงินพ่อกับแม่เหมือนเดิมค่ะเพื่อไปซื้อของกินนะคะก็หาวิธีทางหลอกคืนอยู่แต่ไม่สำเร็จค่ะ
เออ เออ
เราได้ปรึกษาไหมว่าไปทำที่เกาหลีต้องยังไงอะไรบ้างกับบางข้อเขาเป็น
เออเพราะเขาไปมาก่อนแล้ว
โอ้ปรึกษา
อ๋อ
ผู้
ช่ำค่ะ
ปรึกษา
เชี่ยวชาญอย่างเงี้ย
ปรึกษาช่ำอาม
จะสวยเหมือนมาดามเลยนะ
คือ
เออ
ฉีดไขมันนี่เจ็บไหม และไอสเต็มเซลล์เนี่ยเอาจากไหน
เออ
เออ
ตัวเราไงพี่ตรงไหนพี่ไม่มีไขมันแล้วตรงไหนเดี๋ยวเขาจะหาสักที่หนึ่งแล้ว ยังไงหน้าผากยังไงโหนกแก้มร่องยังไง เหมือนว่าที่เบลประเมินคร่าวๆอะค่ะ
เออ
เบลน่าจะต้องแบบเหมือนเติมช่วงใต้ตาด้วยตรงร่องแล้วก็มีเหมือน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
ดึง
ยกดึงหน้าด้วย
นิดนึง
อันนี้คือ
ดึงหน้า
ใช่ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญชูตี้บอก
นิดนึง
มาดามก็บอกพี่เบลไม่ต้องกลัวเพราะว่าเทคนิค แล้วก็ เครื่องมือที่เกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัย
เออ
มากๆแล้วก็เจ็บน้อยแต่อาบอกว่าอดทนนะพี่เบลก็เลยงงอยู่เอ๊ะเจ็บน้อยแต่อดทนนะคืออะไรแม่ๆอันนี้ต้องขอ
เออ
เราต้องทำเป็นลูกตายด้วยไหมลูก
คำปรึกษาแม่ๆด้วย ไม่
ดึงคิ้วนิดนึงดึงตรงนี้นิดนึง
หรออันนี้ไม่แน่ใจเลย
ไม่รู้เดาเอา
หนูอ่ะเป็นคนที่ บอกตรงว่า
อันนี้แม่
บนหน้าเนี่ยหนูทำตากับจมูก
เออ
แต่เรื่องพวกแบบดึงอะไรพวกนี้คือไม่ค่อยมีความรู้แต่เดี๋ยวก็รอดูเลยค่ะแม่จัดเต็มจัดเต็มค่ะจัดเต็ม
อะไรไม่รู้
เขียนหน้า
ก็ สาธ
ยื่นุเล็บอาร์มชุติมาเนาะให้หมอ
เล็บคืออะมาดามใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ส่วนอาร์มชุติมายื่นเล็บพี่อิงฟ้า
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนกช
ไม่เป็นไร
กชเบลก็คือยื่นเล็บมาดามต่อเลย
เบล เออ
สวยแบบมาดามต้องกินต้มอึ่งนะ
ออกมา ก็ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปหาอึ่งรอแล้ว
ฝนตกพอดีเหรอ
นะคะ โอ้โหเดี๋ยวจะกินอึ่งให้เก่งเหมือนลูกด้วยค่ะ
อ่า
อึ่งก็ไม่ได้แล้ว
โอเค